ทุกงานล้างทำความสะอาดปราศจากคราบทำได้ง่ายๆ ด้วยตัวคุณเอง เพียงมีเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง FORD รุ่น FPWG 2700HJ ที่ช่วยให้ล้อรถ ทางเดินในสวน ระเบียงบ้าน หรือในทุกๆพื้นที่ของคุณสะอาดหมดจดได้อีกครั้ง งานขจัดคราบสกปรกหนักๆ จะกลายเป็นเรื่องง่ายที่คุณเองก็จัดการได้ เพราะเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเครื่องนี้มีเครื่องยนต์เบนซินสูบเดี่ยวที่มากับพละกำลังขนาด 5.5 แรงม้า 180 ซีซี ที่ 3,600 รอบต่อนาที ทำงานได้แม้ไม่มีกระแสไฟฟ้า เพียงเติมน้ำมันเบนซินก็ฉีดล้างทำความสะอาดคราบสกปรกได้ ใช้ได้ทั้งน้ำมันเบนซิน 91 95 และแก๊สโซฮอล์ 91 95 โดยมีถังน้ำมันเบนซินขนาด 3.6 ลิตร และมีความจุน้ำมันเครื่อง 0.6 ลิตร ใช้น้ำมันเครื่องเบนซินที่แถมมากับตัวเครื่อง โครงสร้างของตัวเครื่องแข็งแกร่ง ทนต่อทุกสภาพการใช้งาน เพราะเฟรมผลิตจากเหล็กหนาคุณภาพดีเกรด A ขนาด 1.25 นิ้ว พับเก็บง่าย เคลื่อนย้ายสะดวก ด้วยล้อแม็กยางตันชุบโครเมียมขนาด 10 นิ้ว ด้วยน้ำหนักเพียง 35 กิโลกรัม จึงสามารถพาเคลื่อนย้ายผู้ช่วยของคุณไปทำความสะอาดได้ในทุกที่ และมีคุณสมบัติที่คุ้มค่าด้วยพลังในการฉีดน้ำแรงดันสูงสุดที่ 2,700 PSI หรือ 186 บาร์ ในความเร็ว 8.7 ลิตรต่อนาที ที่มาพร้อมถังแชมพูขนาดใหญ่ 4.7 ลิตร ในส่วนของปืนฉีดน้ำแรงดันสูง มีด้ามจับขนาดใหญ่ ฉีดง่าย จับถนัดมือ และมีหัวต่อเป็นแบบ copper ลูกปืนทำจากทองเหลือง ทนทาน ไม่กลัวสนิม มีหัวฉีดทำความสะอาดแถมให้ถึง 3 หัว และหัวสำหรับแชมพู 1 หัว สายฉีดน้ำเป็นสายถัก ทนแรงดันได้เป็นพิเศษ มีความยาวถึง 7 เมตร ทุกชิ้นส่วนผลิตด้วยเทคโนโลยีมาตรฐานระดับโลก และได้รับการรับรองมาตรฐาน CE จากสถาบัน TUV Rheinland เยอรมนี ให้งานฉีดล้างทำความสะอาดเป็นเรื่องง่ายที่คุณก็ทำได้ ด้วยเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง FORD รุ่น FPWG 2700HJ ได้แล้ววันนี้